ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศก่อนเปิดภาคเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนดอนน้ำใสวิทยา ขออนุญาตนำเสนอการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน ด้านการบริหารวิชาการ หนึ่ง มีการแต่งตั้งคณะกรรมการ อกตปน ระดับสถานศึกษา ในการกำกับติดตามตรวจสอบ ประเมินผลและนิเทศการศึกษา โดยนำพันธกิจ สิบ จุดเน้นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต ห้า สู่การปฏิบัติการเตรียมการนิเทศในชั้นเรียนร่องรอยหลักฐาน คำสั่งแต่งตั้งอนุกรรมการการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษา จุดเน้นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต ห้า รายชั้น มีสมุดนิเทศรายชั้น สอง จัดให้มีตารางเรียนตารางสอนมอบหมายครูประจำชั้นประจำวิชาในทุกระดับชั้นที่จัดการเรียนรู้ ร่องรอยหลักฐาน ตารางการเรียนการสอน คำสั่งมอบหมายการสอน สาม มีใช้หลักสูตรสถานศึกษาที่เน้นสมรรถนะเชิงรุกทุกชั้นเรียน ร่องรอยหลักฐาน หลักสูตรสถานศึกษาและแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นสมรรถนะเชิงรุก สี่ มีการจัดเตรียมเอกสารธุรการชั้นเรียนครบถ้วนทุกรายวิชา ร่องรอยหลักฐาน เอกสารหลักฐานธุรการชั้นเรียน ห้า มีการวางแผนกำหนดค่าเป้าหมาย สิบเจ็ดทับยี่สิบเอ็ด ประเด็นพิจารณาระดับปฐมวัย ระดับขั้นพื้นฐาน โดยมีฟอร์ม เอส เอ อาร์ กำกับเริ่มต้นวันเปิดภาคเรียน ร่องรอยหลักฐาน เอกสารค่าเป้าหมาย ฟอร์ม เอส เอ อาร์ หก มีการประชุมวางแผนกำหนดเป้าหมายโรงเรียนคุณภาพประจำปี ร่องรอยหลักฐาน ภาพการประชุมเพื่อกำหนดเป้าหมายโรงเรียนคุณภาพประจำปี และการระบุด้านคุณภาพของโรงเรียน ด้านบริหารงานบุคคล หนึ่ง วางแผนพัฒนาบุคลากรจัดการเรียนรู้ที่เน้น Active Learning ร่องรอยหลักฐาน แผนพัฒนาบุคลากร สอง การจัดบุคลากรในการปฏิบัติงาน สี่ ฝ่าย ร่องรอยหลักฐาน คำสั่งมอบหมายงาน สี่ ฝ่าย สาม การประชุมผู้ปกครองรับทราบเป้าหมายการจัดการศึกษา ร่องรอยหลักฐาน กำหนดการประชุมผู้ปกครองและรูปภาพกิจกรรมประชุมผู้ปกครอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบหก ด้านบริหารงบประมาณ หนึ่ง จัดสรรงบประมาณโครงการกิจกรรมเพื่อดำเนินการก่อนเปิดภาคเรียน ร่องรอยหลักฐาน แผนปฏิบัติการงบประมาณประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง จัดทำแผนบริหารงบประมาณประจำปีตลอดปีงบประมาณ ร่องรอยหลักฐาน รายชื่อบุคลากรผู้รับผิดชอบแต่ละกิจกรรมแต่ละโครงการภายในสถานศึกษา ด้านบริหารงานทั่วไป หนึ่ง การวางแผนด้านมาตรการความปลอดภัยของโรงเรียน ร่องรอยหลักฐาน มาตรการจุดเน้นสพฐ เช่น แผนเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา แผนเผชิญเหตุในสถานการณ์รุนแรงเร่งด่วนในสถานศึกษา คู่มือสถานศึกษาปลอดภัย สอง ความพร้อมด้านอาคารสถานที่แหล่งเรียนรู้ ร่องรอยหลักฐาน มีการซ่อมแซมพื้นห้องที่ชำรุด ทาสีอาคาร จัดห้องเรียน ตัดหญ้า และจัดเตรียมบริบทของสถานศึกษา เพื่อให้พร้อมสำหรับการจัดการเรียนการสอน สาม ห้องเรียนสะอาด น่าอยู่ น่าเรียน ร่องรอยหลักฐาน มีการตกแต่งห้องเรียนมีวัสดุอุปกรณ์ที่พร้อมสำหรับการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนดอนน้ำใสวิทยา ขอจบการนำเสนอการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอบคุณครับ